ของหิน นั่น <laughs> ไปแล้ว
เจ็บวะลูก
เจ็บ
โอ้เจ็บอีกเจ็บอีกเจ็บอีก <laughs> เจ็บไหม
เจ็บดิ
เจ็บอีก ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดินมาหาแม่ ค่อยๆค่อย
ต้องหาป้า
ๆเดินหาป้ามาเร็วๆเข้า
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
มาเช็คขี้มูกหน่อยครับ
ไม่มาหาป้ามาเหรอ
มาหาป้ามาเลยเดี๋ยวอ้ายกอดป้ามา อย่าปามาใส่คน
ไอเซฟ
แม่มันก่อกวนชาวบ้าน
เฮ้ยเออโอ๊ย นั่งอีก นั่งลงไปเลย
กางเกงแดงหมดแล้ว
ขึ้นไปไป ไม่เอาแล้ว
ขึ้นไปไม่ต้องสไลด์ลงมาแหละแม้พอจะถึงก็รีบลงซะ รถมาจากโรงเรียน รถมันไม่มาหรอกเข้าหมู่บ้านมันไม่มามันออกจากหมู่บ้านแล้วเย็นนี่มันถึงจะเข้า เซฟมา รองเท้าวางข้างบน
ย่าเปียกขึ้นมาข้างบนเลย บ้า
ใบใหม่ใบใหม่เลย